วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการ service เบรกของ Brembo กันนะครับ นี้เนี่ยเป็นเบรกของ 18Z นะฮะใส่ใน Benz S-Class ด้านหลังก็เป็นตัวคาลิปเปอร์ 4 pot นะฮะไล่น้ำมันเบรกใหม่ทั้งระบบนะฮะแล้วก็ถึงระยะเวลาที่จะต้องเปลี่ยนพอดีก็จัด Bilstein ไปอีกทั้งเซ็ต
Didn't hear me when I said that I cared. They'll never take me alive. I'm getting high with my 4-5.
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องการ service เบรกของ Brembo กันนะครับหรือว่าเป็นเบรก custom ที่ติดตั้งในรถทั่วๆไปด้วยนะครับมาดูชุดเบรกชุดนี้กันก่อนนะครับชุดนี้เนี่ยเป็นเบรกของ 18Z นะฮะใส่ใน Benz S-Class เวลา service เนี่ยประมาณไม่เกิน 40,000 กิโลนะฮะก็เราจะถอดคาลิปเปอร์ออกมา แล้วก็ถอดลูกสูบออกมานะฮะเห็นไหมลูกสูบเนี่ยก็จะมี 6 ลูกไซส์เห็นไหมมันจะไล่ไปเลยฮะตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่นะครับก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะฮะเปลี่ยนเป็นจระบีหล่อลื่นเข้าไปเป็นจระบีที่ทนความร้อนสูงตัวนี้ก็จะมีเป็นตัว O-ring ยางกันฝุ่นนะฮะทั้งเซตเลยแล้วก็ผ้าเบรกของเซตนี้ยังไม่หมดนะฮะคือผ้าเบรกไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวจะมีการปรับผิวหน้าผ้าเบรกใหม่ให้หน้าสัมผัสมันสัมผัสได้ดีขึ้นนะฮะไม่มีร่องนะฮะปรับหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะฮะมาชมด้านหลังนิดนึงด้านหลังก็เป็นตัวคาลิปเปอร์4 pot นะฮะจานเราถอดออกมานะฮะคาลิปเปอร์4 pot ตัวนี้เราถอดลูกสูบออกมาแล้วนะครับตัวนี้ไม่มีลูกสูบเห็นไหมฮะโล่งๆเข้าไปนะครับลูกสูบอยู่นี่ฮะ4 pot 2ตัวก็8ลูกนะครับพร้อมกับตัวซีลล้างทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนจระบีใหม่ฮะเพื่อให้มันหล่อลื่นได้ดีขึ้นส่วนผ้าเบรกฮะไม่ได้เปลี่ยนนะครับผ้าเบรกเดี๋ยวทำความสะอาดหน้าจานใหม่นะครับล้างขัดทำความสะอาดแล้วก็ตัวจานเช่นเดียวกันประกอบกลับเข้าไปนะฮะพวกนี้ต้อง service ไม่เกิน 40,000 กิโลนะฮะก็ทำการ service และไล่น้ำมันเบรกใหม่ทั้งระบบนะฮะดูตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราประกอบปุ๊บเนี่ยตัวนี้เราจะไล่น้ำมันเบรกใหม่ทั้งระบบเลยนะครับทั้ง4ล้อนะครับก็จะทำให้เบรกนุ่มและหนึบเหมือนกับตอนที่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับส่วนคันนี้เปลี่ยนเบรกลูกค้าก็เลยมาเซ็ตโช้คไปด้วยเลยนะก็ถึงระยะเวลาที่จะต้องเปลี่ยนพอดีก็จัด Bilstein ไปอีกทั้งเซ็ตนะครับก็เดี๋ยวประกอบเบรกเสร็จไปดูขั้นตอนการประกอบกันนะครับ
As soon as I leave the house, you wanna page me. See, you got me trapped, I'm going crazy, this is slavery. You act like it's a race, just give me space, it will get better. And maybe we won't argue and be through with all these sorry letters. As soon as I come home, it's like I get the third degree. Where you been and who you with, I get no room to breathe. It makes me wanna leave. I'm sick of these tricks up your sleeve. Your suspicions I deceive. Give me grief without relief. My house been hanging up, you think that makes sense? Tell me what it takes for us to shake so we could be friends. It's time for us to take our separate paths. We had a lot of laughs, but the good things come to the past. Let's make it an even break, don't make it scandalous. Trying to be mature, I'm pretty sure that we can handle this. You're saying I'm too busy, I ignore you.
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ service เบรก Brembo ฮะตัวนี้หน้า 6 pot หลัง 4 pot นะฮะสำหรับลูกค้าที่มีเบรก custom เบรก Brembo หรือแบรนด์อื่นๆเนี่ยนำเข้ามา service กับเราได้นะฮะเมื่อถึงระยะเวลาประมาณ 40,000 กิโลต้องนำเข้ามา service ได้เลยนะครับผมชอบคลิปดีๆมีสาระอย่างนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ
I guess you didn't hear me when I said that I cared. They'll never take me alive. I'm getting high with my 4-5.
On these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. They'll never take me alive. I'm getting high with my 4-5. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. It's just me against the world, me against the world, me against the world. It's just me against the world, me against the world, me against the world. It's just me against the world. Constantly moving while making millions, witnessing killings, leaving dead bodies in the abandoned buildings. Carries the children cause they illin', addicted to killing and the appeal from the cap villain. Without feeling, but will they last or be blasted? Hard-headed bastard. Maybe you'll listen in this casket. The aftermath. More bodies being buried.